สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะกำลังมาสอยตะเคียนทองนะคะ ตะเคียนทองต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ มันเป็นตะเคียนทองต้นที่ไม่ไม่โตมากนะคะเพื่อนๆแต่อยากจะให้เพื่อนๆมาดูลำต้นของตะเคียนทองใกล้ๆกันนะคะเพื่อนๆลำต้นเขาจะตรงสวยนะอ้อเคยอัดคลิปวิดีโอลำต้นที่ใหญ่ไปแล้วนี่ เนื้อไม้ของเขามันจะเป็นลำต้นที่ตรงสวยอะ่ะ แล้วก็แบบว่าน่าปลูกมากเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนใบของตะเคียนทองนี่ใบของเขาจะเป็นแบบนี้นี่คือใบตะเคียนทอง ส่วน เมล็ดของตะเคียนทองเอาเมล็ด มองไกลๆมองไกลๆแบบนี้ มาแต่ไกลเนี่ยเราจะมันจะละไม้คล้ายกับ ไม้มีปีกทั่วไปนะเพื่อนๆแต่มันจะมีความต่างอ่าเอามาดูสิหนุ่ม หนุ่มเอามาใส่มือนะอ่าเนี่ยค่ะ เมล็ดตะเคียนทองมันจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนเนี่ยกลมๆแบบนี้นี่คือเอามาใส่มือมาดู นี่คือแบบเมล็ดตะเคียนทอง ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะได้เมล็ดพร้อมเพาะตะเคียนทอง ติดต่อมาได้ที่อ้อนะคะ อ้อมีจำหน่ายจำนวนมากเนื่องจากบ้านที่อ้ออยู่อยู่ในดงตะเคียนค่ะเพื่อน <laughs> สนใจก็ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้ากับเมล็ดพร้อมเพาะตะเคียนทองขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ